มาได้อจ้ามากินตำบักหุ่งกับยายกับบีบี
มาเด้อมาเด้
กินอยู่หม่องเก่านี่แหละอยู่เฮียนนี่แหละจ้าอยู่บ้านนี่แหละเพราะว่าบ่ได้ไปหอบม่วงเด้อ2-3มื้อก่อน
อ
ก็สิไปอยู่ว่าที่ไปห่อมันก็น้อยหลายอยู่ก็เลยบ่ทันได้ไปย่านมันหล่นผ้าถุงรองมัน ย่านถุงผ้ามันเหาะ
ใหญ่ก็ทุบเอาทุบเอา
หน้าใหญ่คือกันเด้เนาะ ไปเจียหน่อย ต้มแม่มาจากสวน ที่เอาไทยมั่งละจ้า อืม จ้า
ข้าวที่กับบักฮุ่ง
หยุดได้ มาเร็ว มากินน้ำแม่
เอ็มมาหาแม่มา เอ็มเอ็มมาหาแม่มาสิพ่อ มา ไปแนวเด้ แม่ไป
ลวกเส้น
มาแม่สิก้อนมา
มื้อนั้นน่ะ
มาบ่ก้อนกันได้กันนะ
อืม มื้อนั้นสิพาไปเบิ่งตลาดของเดียม ลืมซื้อเส้นขนมเส้นอ่ะ มาเลยสิด่ามัน แม่
ที่เราบ่แม่กระเด็นบ่ได้เด้อ แซ่บบ่ตี้ ตี้แซ่บอยู่
น่าเถิดว่านอนเลย
เอาเลย เขาเอาบัตร
มาเลยยายส่ง
เขาเอาบัตรสุดท้าย
ยายส่งไปเอ็ม
มันจะได้บ่เหลือแล้ว
ไปถ่ายยายตะบักพริกเนี่ย
อืม
อย่าไปหาเหยียบมากออกมามาเถอะ
เสียได้บัดนี้ เสียเด้
มันบาดตีนแล้วมันสิอยู่ยากเด้อ
ไม่กินตำหงเอ็ม
กินแต่ว่าห้องไปเร็วๆเนี่ยมัน
อืม เส้น
คนในญี่ปุ่นปะ
อืม
น้องเอ็มนักตำบักหุ่งมากินตำบักหุ่งไป
ของปวด
เฮ็ดจั่งใดก็บ่คักติ
ได้กินน้ำหนัก
ตะกี้มัน
<laughs>
<laughs>
ตะกี้เขากินตำบักหุ่งเนี่ยเขาก็ไปซื้อเสร็จเขาจะลวกเนี่ยเนาะ
อืม
ลวกเขาจะบอกซอสใส่
ขาไก่ขาไก่เด้อ
คิดถึงสมัยอันตำบักหุ่งโคกละ7 บาท สมัยนั้นเกิด เวลาซื้อตำบักหุ่งเพิ่ม ต้องอัน
คือเฮียน
ต้องสั่งลวกเส้นนำเด้บ่ได้มีขนมเส้นนั่นก็ได้มักขนมเส้นคือสมัยนี้เด้ ลวกเส้นเพิ่นก็สิลวกแล้วเพิ่นก็สิใส่ซอสให้บ่10 บาท 10 บาทคือ7 บาทนะเพราะว่าได้กินก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ10 กับถ้วยละ 7อยู่
ก็ใส่ซอสใส่เกี๊ยวกระเทียมหอม
ไม่มีเสิร์ชตะกี้
หอมแซ่บว่าซั่น
เพราะแบบนิดหน่อย
ก๋วยเตี๋ยวใส่ละ6 บาท
6 บาท
6 บาทนึงเด้อ
ทำหุ่งกับ10 บาทเนาะ
อืม กูไปขายทัน นี่พัฒนาเป็นขายใส่ละ6 บาท
กะหล่ำสมัยตะกี้เฮียนปลูก
เอามาใส่
หลายหลายพี่น้อง
ยุคที่ไหน
ได้ปลูกขายหัวละบาทก็50 ตังค์ เอาไปแลกปลาแดกไหม จำได้อยู่เด้
กูก็หลับแซ่บ
ปลูกอยู่นี่แหละอันให้ที่อันใกล้ๆอันปลูกผักกันจองอันแหละพี่น้อง
ที่สาน่ะ
ที่อันนั่นแหละ
เป็นสาใหม่ละ
ให้นี่ แล้วก็มีเฮ็ดเฟี้ยงพร้อมเนาะ
50 ตังค์เด้อ
ไม่เห็นอ่ะ อ่ะ
ปลูกเห็ดเฟี้ยงก็กิโลละ30
เดี๋ยว
บาท
แซ่บอยู่แต่ในพวงที่กินหลาย
เหนียวกลับมาไปละ
อ้าแต่แซ่บเด้อพี่น้อง
เอ็มไปซ่อมมึงน้องมึงอยู่บางยาเอ็ม ไปซ่อมมึงแดนเนี่ยไปละ
ตำบักหุ่ง
ไปเห็นนั่นไปให้
บอกว่ามาตลาดแม่ไก่ไปกับพี่บิวแล้วอ่ะเถอะ
แซ่บเนาะ เผ็ด
บิวตี้อัน กับไก่หนาใหญ่คือกัน เหมือนนั้นแม่นบิวตี้ลง
สองคนมัน
ว่ามันอีบิวตี้ยืนอยู่หนทาง
ฝาแฝดเนาะ อืม แบบ ครับ แซ่บอีหลี
ให้ส่ง
แซ่บ
แซ่บคักแซ่บเนี่ย
แซ่บจนน้ำตาไหล
ถ้าทำทายหน่องเนี่ยเราเผ็ดเราได้บัต
กินบ่ได้เนาะมันแซ่บแห้ง
เราประสด เราประสด ประสดผู้ต่ำ
สาดไหล
มัดกัดนี่กูไปเจ้านี่มัน คัดเลย
นั่งท่านี่ก็แซ่บท่านั่งก็แซ่บเด้ บิวตี้น้ำตาไหล
คุยกันมาแล้วไปหาเล่นเล่นมัว
อย่าหันไป
เดี๋ยวเนี่ยกำลังจะติดแล้วพี่น้อง
งามมาเล่นมามันบ่ไปมันงาม มาเด้อมาเด้อไปตลาดเด้อ
เอามาเราสร้างเข้าไปตลาด มาเลยเอ็ม
มากินน้ำกินน่ะก็กินแล้ว สิอ้วนแล้วเด้เนี่ย ถ้ามันได้กินผักจังซี่ มันก็ปลูกเรื่องมันก็ได้กิน มันก็แซ่บ ของปลูกเอง
นะคะทำกัน บ้านท่ากินด้วยอันนี้กินยา ยาได้นิดเดียว
อันนี้น่าสน
ยาธรรมชาติไม่ได้ใส่สารอหย่างเลย
เล็กน้อย
ไม่ได้ปรุงแต่ง ยาสดๆ ของแท้
ไก่ดิ
เฮ้ยสิบ่ว่าก็เผ็ด ว่าแห้งเผ็ดก็นี่
เรียนมาม่า
ที่นะ
เลยอ่ะ
เดี๋ยวก็มาดอก
น้ำดูมันแซ่บ
เอ็เนี่ยเป็นตลาดแล้วนี่
เห็นอยู่ห่างกันไปเลย
เป็นกระโปรงอยู่คนเดียวนี่ละ
เริ่มได้ แซ่บครับ แซ่บอีหลีอีหลอ แซ่บ
เที่ยวไปลีอีเหรอ
แซ่บโพดแซ่บโพด ก็กินมาเรียน เอ็ม
บะกินบะกินมาว่าเรากัน
ปูบักเขียใหญ่ไม่ได้บักเขียน้อย คือเขาเฮ็ดบักม่วงนั่นล่ะ นี่คือกล่องเขียใหญ่กับเขียน้อย บักม่วงกับมีบักม่วงใหญ่บักม่วงน้อย
เก็บมาขายใหญ่เลย มันเป็นไงตัวน้อยเสือกำลังพวก
มันเกิดได้หลายคน
ยังเหรอ
บักเดียวก็ทราบ
คือนั่นสามมือเก็บมันได้มือละ
เป็นวินที่ยาย
หามือเก็บ
ได้เก็บเป็นวิน เสียสามตัว
มาได้เถอะ
มันขึ้นจะไหม
อยากได้บักเขียอยากกินบักเขียอยู่สวนเด้อพี่น้อง บักเขีย มันมีบักเขียน้อยบักเขียใหญ่ แซ่บ แซ่บคักบักเขีย ข้าวห่วยๆพอดีพอดี นี่กิน
เอ็
ขาไก่ก็มีพร้อม
แซ่บอีหลี
เดี๋ยวนี้มานี่
แซ่บคักแซ่บคัก
เดี๋ยวนี้ให้นาง
แซ่บอีหลีเนาะบักเขียเนาะ
ไม่บอก
รถมันบ่
คนมาบ้าน
แซ่บ
มาบ่มาบ่มา
มันแซ่บ ยำมันแซ่บอีหลีบักเขียค่อยๆได้อ
เดี๋ยวนี้บอกว่ารถไอ้หลอก รถไอ้หลอกเลย
มันจะว่ามา
มาได้อมากินได้อเอ็ม
มามาเลย
กี่ตัวเตี๋ย
นี่เนี่ยเอารถไปพุ่นบ่
เอารถไปพุ่นเอารถไปพุ่น เดี๋ยวนี้มามามานี่ มานี่มานี่มานี่มาแน่
กินบักย่อมต่อเบียว
มานี่มานี่มาแน่ มานี่มานี่มานี่ นี่
เออ
มานี่ มานี่ เดี๋ยวมานี่มานี่
ดูมันกินเผ็ดบ่ได้ เผ็ดกระเจียงบ่ได้
ไปกินนี้เราไปแพ้
เดี๋ยวมานี่
ที่ซื้อไว้แล้ว
เฮ็ดได้เนาะหมูธรรมดา
กูกินได้อยู่ไม่เป็นไร
บางพี่อันนี้ ซื้ออยู่รถพยาสารเงี้ยเนี่ย พริกแห้ง ถุงละเศร้า บ่เผ็ดคือพริกเอบุ๋มเด้อ คนละเจ้า เขียนหน่อย
บ่ขึ้นปานใด
เดี๋ยวนี้เอ๊ะจัง
ไม่ค่าดอกให้มันแซ่บ
เบิด
เน่แน่
แล้วน้องก็มาแล้ว
กินอีหยัง
นี่คันไปแล้วบ่
ใช้อยู่หั่นน่ะ
กินอีหนังเดเนี่ย
ซุ่มนี้มันซื้อกินหยังกินลูก
ยืนกินที่หยัง
หมดเลย
อย่าง
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์พระทุน family farm ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า